วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง รอหันไม่มีตัวสะกด ครูผู้สอน ครูแตงไทยระหาร
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูแตงอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูแตงก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาไทยมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่า รอหันคืออะไร เดี๋ยววันนี้ครูแตงจะมีความหมายของคำรอหันมาฝากเด็กๆนะคะ ว่าลักษณะของคำรอหันนั้นคืออะไรค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ รอหัน อ่านว่า รอหัน เป็นพยัญชนะตัวรอสองตัว เขียนติดกัน โดยรอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตรากลนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งรอเรือตัวแรกก็เปรียบเสมือนทำหน้าที่เป็นสระอะลดรูปนั่นเองนะคะ ซึ่งคำรอหันนั้นมีลักษณะการอ่านสองแบบดังนี้นะคะเด็กๆ แบบแรกก็คือคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกด และอีกแบบนะคะก็คือคำรอหันที่มีตัวสะกด ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะครูแตงจะมาให้ความรู้ในแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ นั่นก็คือคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า ลักษณะของคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนั้น จะมีลักษณะวิธีการเขียนอย่างไร และอ่านออกเสียงอย่างไรนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ คำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ คือคำรอหันที่อ่านเหมือนคำที่ประสมสระอะ มีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่น ครูแตงยกตัวอย่างคำว่า พันยา อ่านว่า พันยา คำรอหันคือคำว่าพัน อ่านออกเสียงเหมือนคำที่ประสมสระอะ มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆ ไปดูตัวอย่างคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดนะคะ ว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำที่ใช้รอหัน เช่นคำว่า สรรเสริญ อ่านว่า สรรเสริญ กรรไกร อ่านว่า กรรไกร มันญาติ อ่านว่า มันญาติ สามคำนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังมีคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดอีกมากมายเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักความหมายของคำรอหันไม่มีตัวสะกดแล้วนะคะ ต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆไปเข้าสู่ช่วง ความหมายใครรู้ ซึ่งในช่วงนี้ครูแตงก็มีตัวอย่างคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกด พร้อมกับความหมายมาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้กันดูนะคะ ว่าแต่ละคำนั้นจะมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คำแรกกันเลยนะคะ กันเชียง อ่านว่า กันเชียง หมายถึง เครื่องพุ้ยน้ำให้เรือเดิน ลักษณะอย่างเดียวกับแจว แต่ติดอยู่กับหลักพาดบนเรือ ใช้คนเหนี่ยวเพื่อพุ้ยน้ำ ลักษณะของกันเชียงนั้นครูแตงมีตัวอย่างภาพมาให้เด็กๆดู มุมขวาด้านบนนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่า กรรไกร อ่านว่า กรรไกร หมายถึง เครื่องมือสำหรับใช้ตัด มีสองขา พรรษา อ่านว่า พรรษา หมายถึง ช่วงระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝน เช่น พระจำพรรษา มันยาด อ่านว่า มันยาด หมายถึง กิริยาวาจา ที่สุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ จัดสรร อ่านว่า จัดสรร หมายถึง แบ่งส่วนไว้ แยกไว้ ปันไว้เพื่อประโยชน์โดยเจาะจง สวรรค์ อ่านว่า สวรรค์ หมายถึง โลกของเทวดา เมืองฟ้า จรรยา อ่านว่า จรรยา หมายถึง ความประพฤติ กิริยาที่ควรประพฤติในหมู่คณะ นิยมใช้ในทางดี หรรษา อ่านว่า หรรษา หมายถึง ความรื่นเริง ความปลาบปลื้ม ความยินดี พระขรรค์ อ่านว่า พระขรรค์ หมายถึง มีดสั้นมีคมสองข้าง ใบมีดเป็นสันเล็ก คล้ายรูปหอก หลังจากที่เด็กๆได้ดูตัวอย่างคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดและความหมายไปบ้างคร่าวๆแล้วนะคะ แล้วช่วงต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆไปเข้าสู่ช่วงตอบคำถามประลองปัญญา ซึ่งในช่วงนี้ครูแตงก็จะมีตัวอย่างประโยคมาให้เด็กๆได้อ่านนะคะ จากนั้นให้เด็กๆช่วยครูแตงหน่อยนะคะว่าคำที่หายไปในช่องว่างนั้น เราจะใช้คำใดมาเติม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปเริ่มกิจกรรมในช่วงนี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกติกาการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ เติมคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดลงในประโยค เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมนี้หรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย ข้อหนึ่ง หญิงคนนั้นมีจุดจุดจุดแก่ใกล้คลอดแล้ว ครูแตงมีตัวอย่างคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดสองคำมาให้เด็กๆได้เลือกไปตอบในช่องว่างนั้นนะคะ ก็คือคำว่าคัน และคำว่าหรรษาค่ะ เราจะเติมคำใดลงในช่องว่างนะ แล้วเดี๋ยวครูแตงจะกลับมาเฉลยพร้อมกันนะคะ คำตอบก็คือ ครรภ์นั่นเองค่ะ หญิงคนนั้นมีครรภ์แก่ใกล้คลอดแล้ว ข้อสอง แตงกวาเป็นคนมีความคิดจุดจุดจุด ครูแตงให้ตัวอย่างคำมาสองคำเช่นเคยนะคะ ได้แก่คำว่า สังสรรค์ และอีกคำก็คือคำว่า สร้างสรรค์นะคะเด็กๆ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ แตงกวาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่สาม เจ้าชายทรงใช้จุดจุดจุด เป็นอาวุธ ระหว่างพระขรรค์หรือกันเชียงคะเด็กๆ คำตอบก็คือ พระขรรค์นั่นเองนะคะ เจ้าชายทรงใช้พระขรรค์เป็นอาวุธ ซึ่งคำว่ากันเชียงนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่ในเรือนะคะ ไม่สามารถนำมาเป็นอาวุธได้นะคะเด็กๆ เราไปต่อกันที่ข้อที่สี่ มะลิเป็นเด็กที่มีจุดจุดจุดมารยาทเรียบร้อย จะเติมคำว่าอะไรคะ ระหว่างคำว่าจัญญาและคำว่าพรรษาค่ะ คำตอบก็คือคำว่าจัญญานั่นเองนะคะ มะลิเป็นเด็กที่มีจรรยามารยาทเรียบร้อยนั่นเองนะคะ เรามาถึงคำถามข้อที่ห้า พระอยู่จำจุดจุดจุดที่วัด ระหว่างคำว่าสรรเสริญและพรรษาค่ะ เราจะเติมคำใดลงไปในช่องว่างคะเด็กๆ คำตอบก็คือ พรรษานั่นเองนะคะ พระอยู่จำพรรษาที่วัด มีใครตอบถูกทุกข้อไหมคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลย ในช่วงปริศนาภาพ รอหันหันษา เดี๋ยวครูแตงจะมีปริศนารูปภาพมาให้เด็กๆช่วยกันต่อหน่อยนะคะว่า เป็นคำที่มีรอหันไม่มีตัวสะกดคำว่าอะไร เดี๋ยวครูแตงจะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูก่อนนะคะว่ากิจกรรมนี้เราจะทำกันอย่างไรค่ะ ในตัวอย่างนะคะ ครูแตงกำหนดภาพให้สองภาพ คือภาพมันและภาพญาติพี่น้องนั่นเองนะคะ เมื่อนำสองภาพนี้มารวมกัน จะพ้องเข้ากับเสียงของคำว่ามันญาตินั่นเองนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจกิจกรรมนี้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ภาพด้านซ้ายคือคำว่า ตั้ง ส่วนภาพด้านขวานั้น เด็กคนนี้เขากำลังเกาเพราะเขารู้สึกคันนั่นเองนะคะ ทั้งสองภาพนี้รวมกันแล้วจะได้คำว่าอะไรเอ่ย เราลองมาดูไปทีละภาพนะคะเด็กๆ ภาพด้านซ้ายนั้นคือภาพคนกำลังตั้งเสาค่ะ ส่วนภาพด้านขวาเด็กคนนั้นที่เขาเกาเพราะว่าเขารู้สึกคันนั่นเองนะคะ คำตอบก็คือคำว่าตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ปริศนาภาพต่อไปเลยนะคะ ภาพด้านซ้ายก็คือคำว่าสร้าง ส่วนภาพด้านขวานั้นลูกศรชี้ไปที่สันหนังสือ เอ จะได้คำว่าอะไรนะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือคำว่า สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่งภาพด้านซ้ายนั้นก็คือคำว่าสร้าง ส่วนภาพด้านขวานั้นก็คือคำว่าสรรค์นั่นเองนะคะ รวมกันได้คำว่าสร้างสรรค์ค่ะ เราไปต่อกันที่ปริศนาภาพต่อไปเลยนะคะ เอ๊ะ ภาพนี้จะเขียนได้คำว่าอะไรนะภาพด้านซ้ายคือ จันทร์หรือวันจันทร์ ส่วนภาพด้านขวาก็คือยา สองภาพนี้รวมกันได้คำว่า จันยานั่นเองค่ะ เด็กๆ มีใครตอบถูกไหมคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เราไปต่อกันที่ปริศนาภาพต่อไปกันเลย ธนบัตรใบนี้มีมูลค่า หนึ่งพัน บาท ส่วนภาพด้านขวานั้นเป็นภาพของกระดาษสา เอ สองภาพนี้จะรวมกันได้คำว่าอะไรนะ ธนบัตรภาพด้านซ้ายมีมูลค่า หนึ่งพัน บาท แทนคำว่าพัน ส่วนกระดาษด้านขวานั้นก็คือกระดาษสาแทนคำว่าสานั่นเองค่ะ รวมกันได้คำว่าพันษานั่นเองนะคะเด็กๆ เราไปต่อกันที่ปริศนาภาพต่อไปกันเลย ภาพด้านซ้ายคือรูปพระ ส่วนภาพด้านขวานั้นไก่ตัวนี้กำลังขัน เอ๊ะ สองภาพนี้จะได้คำว่าอะไรนะ ภาพด้านซ้ายคือรูปพระ แทนคำว่าพระ ส่วนภาพด้านขวานั้นไก่ตัวนี้กำลังขัน ซึ่งแทนด้วยคำว่าขัน คำตอบก็คือคำว่าพระขันนั่นเองค่ะ เรามาเข้าสู่กิจกรรมช่วงสุดท้ายกันเลยนะคะ ในช่วงหนูน้อยนักอ่าน ซึ่งในช่วงนี้ครูแตงก็มีตัวอย่างคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ สวรรค์ จัดสรร พรรษา กรรไกร หมันญาติ สรรเสริญ อัศจรรย์ ครรไล จรรยา ตั้งครรภ์ สร้างสรรค์ กรรเชียง หรรษา พันยา พระขัน เด็กๆลองฝึกอ่านอีกครั้งนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด ลักษณะของคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดนั้น จะออกเสียงเหมือนคำที่ประสมสระอะ แล้วใช้นอหนูเป็นตัวสะกด ลักษณะแบบนี้เรียกว่าคำรอหันไม่มีตัวสะกดนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ศึกษาในคลิปวิดีโอไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจครูแตงก็มีใบสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำรอหันไม่มีตัวสะกดมาท้ายคลิปนี้อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแตงไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ แต่ครูแตงอยากจะฝากให้เด็กๆกลับไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคำรอหันเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแตงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ